นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง ผู้หญิงของซาตานตอนที่ยี่สิบสาม เป็นอะไรไปขวัญ วิสรุตตามเข้ามาในห้องของขวัญจิราก่อนจะเอ่ยถาม ขวัญจิรากอดอกอย่างพยายามจะปกป้องตัวเอง และยืนนิ่งมองออกไปนอกหน้าต่าง ซึ่งไม่ใช่คนเดิมที่เขาเคยเห็นมาตลอดช่วงระยะเวลา สามสี่ วันที่ผ่านมานี้ และเขาเองก็รู้สึกผิด ที่แก้วราตรีทำไม่ดีใส่เธอ เปล่านี่คะ ตอบกลับเสียงเรียบ ไม่เอานะอย่าทำแบบนี้ แบบไหนคะ วิสรุตถอนใจเสียงดัง ก่อนจะเดินไปตรงหน้าของเธอและหนนี้เธอไม่มีทางหวาดกลัวและหวาดหวั่นต่อสิ่งใดที่เขาจะแสดงต่อเธอได้อีก และเขาก็ต้องชะงักงันไปเมื่อได้เห็นน้ำตาที่ไหลอาบแก้มทั้งสองของเธอ มันเป็นน้ำตาของความน้อยใจ เสียใจต่อโชคชะตาที่เธอไม่คิดหรือควรจะคิดเอาไว้อยู่แล้วว่าสักวันเธอจะต้องรู้ฐานะของตัวเองแค่เขาทำดีด้วยก็ใช่ว่าเขาจะต้องยกให้เธอเป็นมากกว่านางบำเรอหรือเป็นเชลยของเขา ขวัญ คุณร้องไห้ทำไม เพราะน้ำตาของเธอทำให้เขารู้สึกเจ็บลึกอยู่ข้างใน สนใจด้วยหรอคะ สนใจสิ เขากลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก ก่อนจะค่อยๆเรียบเรียงคำพูดใหม่ เพราะเป็นเรื่องของคุณ ผมถึงต้องสนใจ นั่นสินะคะ แต่แค่เรื่องของนางบำเรอ หรือเรื่องของเชลยคนหนึ่ง ทำไมคุณถึงจะต้องสนใจ และขึ้นมาถามด้วยตัวของคุณเองด้วยล่ะคะ ไม่สนใจคนรักของคุณดีกว่าหรอ ขวัญ คุณกำลังจะประชดผมนะ ขวัญไม่มีสิทธิ์ประชดคุณหรอกค่ะ ขวัญรู้ดีว่าตัวเองมีฐานะไหนในบ้านหลังนี้ ฉันไม่ได้มีค่าสักนิดที่จะต้องให้ใครมาสนใจ ยิ่งเธอพูดตัดพ้อเขาก็ยิ่งเดือดดาล แม้จะห่วงใย วิสรุตรู้สึกว้าวุ่นใจที่เธอประชดและน้ำตาแห่งความน้อยใจที่ยังไม่ยอมหยุดไหล ผมถามคุณดีๆ คุณก็แค่ตอบผมมาดีๆ คุณโกรธใช่ไหมที่ผมไปกินข้าวนอกบ้านกับคุณแก้วราตรีและกลับช้าใช่หรือเปล่า เขาคาดคั้นและเธอจะตอบอะไรได้ในเมื่อท้องของเธอก็มีลูกของเขาแต่ฐานะของเธอกลับเป็นได้แค่นางบำเรอ แล้วเธอกับลูกล่ะจะทำอย่างไร ในเมื่อเขาก็ไม่ได้มีเธอเพียงคนเดียว เมื่อสักครู่แก้วราตรีก็บอกอยู่ตรงๆว่าทั้งหล่อนและเขากำลังจะแต่งงานกัน ในที่สุดขวัญจิราจึงกลั้นก้อนสะอื้นและเสียงเล็กๆยังอุตส่าห์เล็ดลอดออกมาด้วยความคับแน่นในหัวอก เธอหันหน้าหนีไม่อยากให้เขาเห็น เขาจึงถอนใจออกมาดังๆ คงเพราะรำคาญผู้หญิงเจ้าน้ำตาคนนี้มากสินะ นี่ขวัญจิรา คุณคงไม่คิดว่าผมกับแก้วราตรีเราจะ ฉันจะคิดหรือไม่คิด แล้วคุณจะสนใจไปทำไมล่ะคะ เขาหมดความอดทนกับสิ่งที่เธอจ้องแต่จะประชดประชัน เขาจึงบีบต้นแขนของเธอให้หันกลับมาเผชิญหน้ากับเขาอีกครั้ง สายตาของเขาเต็มไปด้วยความเดือดดาลเช่นกัน คุณเห็นผมเป็นคนแบบไหนฮะ ขวัญจิรา คุณก็รู้ว่าผมไม่ใช่คนที่จะหลับจะนอนกับใครง่ายๆ ตอนนี้ผมก็มีคุณเพียงคนเดียว แต่คุณก็บังคับฉัน ทั้งที่คุณกำลังจะแต่งงานกับผู้หญิงอีกคน วิสรุตเย็นวาบไปถึงหัวใจ เมื่อคำเสียดแทงนั้นมันทะลุหัวใจของเขาไป ทั้งๆที่เขาต้องการเพียงเธอคนเดียว เขาไม่เคยคว้าผู้หญิงที่ไหนมานอนด้วยอย่างไม่เลือกหน้า คุณกำลังดูถูกผมนะ ขวัญจิรา ก็เหมือนกับที่คุณดูถูกฉันอยู่นี่ไงล่ะคะ ศักดิ์ศรีของลูกผู้หญิงคนหนึ่ง ถูกคุณเอามาย่ำยีจนหนำใจ แล้วพอเบื่อ คุณก็จะไป เพื่อแต่งงานกับใครอีกคน อย่าดูถูกตัวเองแบบนี้สิขวัญ ฉันไม่ได้ดูถูก ก็คุณพูดเองนี่คะ ในเมื่อศักดิ์ศรีของฉันมันไม่มีเหลืออยู่แล้ว พอใจคุณหรือยังคะ สาสมใจของคุณหรือยัง ถ้าสาสมใจคุณแล้ว คุณก็ปล่อยฉันไปเถอะค่ะ ปล่อยให้ฉันไปตามทางของฉัน อย่าได้กักขังฉันเอาไว้อีกเลย เพราะฉันคงทนไม่ได้ ที่คุณเห็นฉันเป็นที่บำบัดความใคร่สำหรับคุณ ที่ไม่เคยเห็นค่าในตัวของฉันเลย นึกอยากจะดีก็ดี นึกอยากจะร้ายก็ร้าย พูดบ้าอะไรนะขวัญ รู้ไหมว่าพูดอะไรออกมา เขากำลังเดือดจัด เพราะเธอเอาแต่ดูถูกตัวเอง ฉันเป็นคนพ่ายแพ้ ฉันสู้คุณไม่ได้ ฉันสู้คุณแก้วราตรีไม่ได้ ผมกับแก้วราตรีไม่ได้จะแต่งงานกัน นี่คุณกำลังคิดไปเอง หยุดพูดเรื่องไร้สาระนี่สักที คุณจะร้องไห้ทำไมฮะ เขาบีบแขนของเธอแรงขึ้น แต่เพราะไม่อยากให้เธอเจ็บ และอยากให้เรื่องนี้จบลง เขาก็เอาเรื่องอื่นเพื่อมากลบเกลื่อน เรื่องเครียดๆระหว่างเขากับเธอ เขาเหวี่ยงเธอลงบนเตียง และหวังให้บทรัก บทพิศวาสของเขาจบลงที่เสียงครวญครางอย่างที่เคยทำ แต่ทว่าครั้งนี้ขวัญจิรากลับไม่ยอม เธอกรีดร้องคฤหาสน์แทบแตก ดิ้นหนีอย่างเอาเป็นเอาตาย ทำให้เขาต้องคร่อมร่างของเธอเอาไว้ พยายามสร้างอารมณ์ให้หญิงสาวแต่ทว่าเธอก็ยังคงไม่ยินยอม เธอกรีดร้องดิ้นเร่าอย่างเอาเป็นเอาตาย อย่าเข้ามาใกล้ฉัน อย่าเอาร่างกายของคุณมาแปดเปื้อนฉัน เธอกรีดร้อง รังเกียจผู้หญิงที่เขายอมให้กอดจูบต่อหน้าเธอ ทั้งที่ความเป็นจริง เขาไม่ได้ยินยอม ให้แก้วราตรีทำเช่นนั้น ขวัญจิราสู้แบบถวายชีวิต เธอเหมือนคนเสียสติที่พยายามจะปกป้องตนเอง เสียงกรีดร้องของพี่สาวที่ดังลั่นไปทางคฤหาสน์ ทำให้กฤษดารีบเปิดประตูเข้ามาดูพี่สาวของเขา สิ่งที่เขาได้เห็นนั้นก็คือ วิสรุตกำลังขึ้นคร่อมร่างของพี่สาวของเขา ที่กำลังดิ้นหนีสุดฤทธิ์ทำให้เขาฮึดสู้ แม้ตัวจะแค่กระเปียกเดียว ไอ้เลว แกปล่อยพี่สาวฉันนะโว้ย คนตัวเล็กกว่ารีบเข้าช่วยพี่สาว เขาตรงเข้ามาผลักวิสรุตเต็มแรงอย่างไม่คิดหวาดกลัวต่อสิ่งใด แต่พละกำลังของหนุ่มน้อย ซึ่งห่างชั้นกับหนุ่มใหญ่อย่างวิสรุตอยู่มาก ทำให้ร่างเล็กๆของน้องชายของเธอถูกเขาเหวี่ยงออกมากระแทกพื้น ขวัญจิราเห็นน้องชายถูกทำร้าย จึงรีบวิ่งเข้าไปหา จังหวะเดียวกับที่วิสรุตกำลังจะก้าวหาร่างของกฤษดา ขวัญจิราจึงรีบเข้าขวาง เพี้ย เธอตบเขาเต็มแรงจนเจ็บมือ ใบหน้าของชายหนุ่มสะบัดตามแรงมือของเธอก่อนจะเจ็บแสบตามลำดับ ขวัญจิรา เธอตบฉัน เขาคำรามอย่างเดือดดาล ใช่ ฉันตบคุณ ถ้าขืนคุณยังกล้ารังแกฉันกับน้องของฉัน ฉันสู้ตาย เสียงตวาดกรีดร้องของเธอเกรี้ยวกราดเอาเรื่องอย่างไม่ลดละ เขาไม่เคยเห็นเธอเป็นแบบนี้เลย สายตาเดือดดาลของเขานิ่งงันไป แต่เห็นแววเคียดแค้นชิงชังของเธอที่เข้ามาแทนที่ กฤษดาเองก็เช่นกัน เธอคือคนที่เขารัก เธอกำลังเข้าใจเขาผิด กฤษดาที่เขามองเหมือน เป็นน้องชายของเขาอีกคน กำลังมองเขาในแง่ลบ เขาใจหายว่าเพราะรู้ตัวว่าสิ่งที่เขาโหยหากำลังจะเลือนหายไป กฤษดากอดพี่สาวเอาไว้แน่น ผมไม่คิดเลยว่าคุณจะเป็นคนแบบนี้ พี่สาวของผมเขารักและเทิดทูนคุณ ผมมองคุณในแง่ดี เพราะคุณเอาพวกเรามาชุบเลี้ยงดูแลทั้งๆที่ไม่ใช่ญาติ ผมอุตส่าห์ดีใจที่เรามีคนได้พึ่งพิง แต่ไม่เคย ไม่เคยเลย ไม่เคยคิดเลยว่าคุณจะหาประโยชน์จากพวกเรา หน้าไม่อาย คำพูดจากเด็กปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม กระแทกใจของเขาอย่างจัง คุณไม่ใช่ลูกผู้ชาย อีกคำที่ตอกย้ำ ทำให้เขายิ่งทวีความเจ็บปวด ให้กับคนที่กำลังจะปรับปรุงตัว แต่ทว่าเขากลับโดนกล่าวหา ไปเรียบร้อยแล้ว เหมือนกรรมได้ตามสนองคนเคยเห็นแก่ตัวอย่างเขา จบแล้วนะคะ ผู้หญิงของซาตานตอนที่ ยี่สิบสาม เนาะ ขอบคุณนะคะ ที่เอ่ออดทนรับฟัง ยอมรับว่าอ่านผิดไปเยอะ แต่ก็ต้องอ่านใหม่นะคะ อาจจะมีรอยตัดต่อนิดหน่อยนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ สำหรับคนที่อาจจะไม่ชอบใจนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ตาฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามากด ซับสไครบ์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไป ตาฝากช่วยจ่ายเงินเดือนดูผู้สนับสนุนให้ตาด้วยนะคะ ตาจะได้มีเงินไปจ่ายหนี้จ่ายสินเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณล่วงหน้ามีอะไรก็พูดคุยกันได้นะคะ เอ่อ ผ่านทางความคิดเห็นเนาะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ